สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เฟิร์นก็จะพาคุณผู้ชมมาที่แดนเทวดาก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนของน้ำตกแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ถ่ายรูปไปเย็นมากเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตรูปมาดูคือหนาวมากตอนนี้ก็ มีหลายโซนเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกัน ฝากดวงใจมีลอยลงไปบนน้ำ โอ้ตกอีกแล้วคุณผู้ชม สวยมาก
ปัง ปัง ปัง
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนดอกทิวลิปนะหรือเปล่าเป็นดอกไม้สีชมพูที่สวยมากนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าน่าจะมืดนิดนึงแต่บรรยากาศคือดีมาก นี่ เป็นดอกทิวลิปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูโซนแบบแปลกๆกันบ้างนะคุณผู้ชมไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงกระสอบ แดนเทวดาข้าว แบบนี้ แดนเทวดา ค้าข้าวอู้สวยนะมีแบบ มีกบซุ้มข้าวแล้วก็มีแบบนี้ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะมีที่นั่งด้วยมีเล่นอะไรเนี่ย น่าเล่นนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนคล้ายๆแบบโซนคาร์บอยอะไรอย่างนี้แต่มันไม่เหมือนนะมันก็สวยเหมือนคาร์บอยอะ แล้วด้านหลังเราก็จะเป็นแบบทุ่งดอกไม้ทุ่งผักทุ่งไม่ใช่ผักแต่ทุ่งต้นไม้ต่างๆ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่โซนป่าหิมพานต์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นไปบนสวงสวรรค์อีกแล้วแต่ก่อนอื่น เนี่ย ต้องเดินข้าม เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังขึ้นไปบนสวงสวรรค์แล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่กันที่ป่าหิมพานต์ตอนนี้เราขึ้นมาสู่สวรรค์แล้วดวงจันทร์เลยค่ะเจออันดับแรกนะคะแล้วก็มีคุณน้องหัวใจนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม สวยมาก ว้าว นี่นะฮะ คุณผู้ชมต่อไปนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาเลยทีเดียว นั่นคือน้ำตกเมืองเทวดานั่นเองค่ะใครเห็นบ้าง ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเรา warp กันไปค่ะ1 2 3เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่จุดไฮไลท์ของ เมืองเทวดากันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเหมือนตรงนั้นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วตาม firse มาเลยนะคะ ตื่นเต้นมากคืออยากขึ้นไปมากๆเลย <laughs> คุณผู้ชมก่อนที่เราจะขึ้นไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะทุกคนพร้อมแล้วตามมา สวยมาก สวยมาก นางจะให้ feel เหมือนยังไง จะให้ feel เหมือนญี่ปุ่นนิดหน่อยแล้วก็ผสมแบบเขาจีนอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม สวยมากลูกประมาณนี้ oh my god เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะขึ้นไปกันที่น้ำตกเอราวัณแล้วนะคะ หรือว่า <laughs> เป็นน้ำตกเทวดานะคุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าจุดไฮไลท์บอกเลยว่าสวยแน่นอนอะตาม firse มาจะถึงแล้ว ทางเข้านะคุณผู้ชมมันจะอยู่ตรงใกล้ๆคาเฟ่ของเมืองเทวดา ว้าว เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ขึ้นกันมาถึงน้ำตกเมืองเทวดากันแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมโอ้ยสวยมาก เป็นซอกเขาซอกหินอะไรอย่างนี้ นางจะให้ feel อารมณ์เหมือนจีน เอาล่ะคุณผู้ชมตรงนี้มันจะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถเดินไปได้และดูวิวได้เหมือนกันนะโซนหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมอู้สวยมากค่ะคุณผู้ชม ป่าไม้นะคะป่าไม้นะคะ สวยมากค่ะบรรยากาศคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่หัวใจรักแท้มันคืออะไรจับใจใต้บุกนะคะบอกเลยว่าสวยมากคุณผู้ชมค่ะเชิญดูเลยค่ะ
Tiap hari ngana bekeng akang. Kita sekarang so ada pasangan baru.
เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หมดด้วย ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบาย